วันนี้ใครจะไปไม่ไป
ไปไหม
กูไก่ด้วยกูไก่เจ๊
ฮะ เอาบอกก่อนว่าพ่อจ๋า
กูไก่เอากูไก่
บอกพ่อ
เอาเอา
ด้วย
เอามาวันนี้วันนี้ย่าทำให้
พูดก่อน พ่อจ๋า
พ่อจ๋า
วันนี้
วันนี้
น้องเพชร
น้องเพชร
พี่พลอย
ยัง
พี่พลอย
พลอย
ไก่
ลางาน
งาน
หนึ่งวัน
ดีแมน
นะคะ
นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าก่อนเดี๋ยวพี่เพชรสวัสดีจ้าก่อนพี่พลอย
<laughs>
เอาพ่อพลอยมาให้พลอยพลอย
พลอยสวัสดีจ้าพ่อก่อนเร็ว
พี่พลอยพี่พลอยพูดก่อน
พลอยพูดก่อน
พูดก่อน
พ่อจ๋า
พ่อจ๋า
วันนี้
เออ
ตอนนี้
น้องพลอย
จ้า
น้องพลอย
น้องเพชร
น้องเพชร
ลางาน
เออ
มาน
หนึ่งวัน
ค่ะ
ดีวัน
นะคะ
นะคะ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
คุณป้า
เอ้ย พ่อจ๋า
หนึ่งวันนะอาร์ต
วันนี้ย่าก็ไม่ไปนะ
บอกนะอาร์ตก่อนนะอาร์ต หนึ่งวันทำมือด้วย
หนึ่งวัน
นะ
เออนะ
รออยู่บ้านนะคะ
ฝน
รออยู่บ้านเด้อ
ว่าฝนตกไหม
ฝนตก
วันนี้ย่าก็ไม่ไปนะคะ
<laughs>
ย่าก็ลาเหรอคะ
ย่าก็ลาวันนี้ย่าก็ลา
หักค่าแรงเลย
หักเลย
อะไร
ค่าแรงยายเลย
เป็นไร
ไปไหน
หักค่าแรงยายโอ้ย่า
หักอะไรย่า
หักค่าแรงย่าเลย
เฮ้ยอันนี้คือใคร
สาวพ้อยแม่เสียงสาวพ้อยแม่
เสียงมันหัวเนี่ยมันจะสั่ง ตีดี
อาจารย์
จ๋า
ไปแล้ว
โอ้พลอยนอนทำอะไรนะโอ้พลอยนอนอ๋อ
เอา
พลอยนอนพลอยนอนแล้วไก่จะไปหานะทีนี้ดูนะดูไก่นะย่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาไก่ตัวกับย่าก็ไปเด้อไก่ย่าสวย
ไก่ไก่ โอ้ระวังระวังจมูกระวังจมูกโอ้ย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 ปลุกหน่อยเอ็กเอ็กเอ็ก
เอาไก่ตอดแล้วเดี๋ยวนะ มาน้องเพชรมานอน
เอ็กเอ็กเอ็ก
เพชรนอนไหม เพชรนอนไหมนี่
ตื่นยังคะ
เอาไปอีกแล้วเออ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 ไปอีกแล้วนี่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 
ตีมดเดี๋ยวตีมด
อืม
ตีมดมดมดมา ไอ้ทำก่อน
เอาเอาขีดได้หนังลูก
ดูดูดูจะกัดขาย่านะ
จะไปถีบเพื่อถีบไร
ดูดู ไปกัดขาย่าช่วยหน่อยไว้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 
เมืองพี่น้องจิตรกรรมฝาผนังเพิ่น
หาคอยนะคะ
ไปแล้วไก่ย่า
ย่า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 
ขีดใบเมิดอ้อมบ้าน
ดีก็ไม่ได้ดีหรอกพี่น้องเอ้ยยังเด็กหน่อยเนาะ
ไปไปไป
ยังก็พังก็เป้เบิดหรอกเรื่องขึ้นมา
ทางนี้ทางนี้ทางนี้พี่พลอยอยู่นี่
มาโดด
จะเพชรยัง
พี่พลอยอยู่นี่
หักแล้ว
มาแล้ว
หักแล้วลูก
ไม่
ชีวิต เอาเสือเชิ้ตดำไปเนี่ย ยุ่ใส่หลังพี่
ไปแล้วไปแล้วไก่ย่าไปแล้วน่ะเอา หนูทำอะไรวะเออเออเออ
แต่นอนเลยแต่นอนเลยแต่
เออที่แต่นอนลง
แต่นอนเลย
ไปด้วยไหมคะ
นอนแล้วทำไง
ไปด้วยไหมคะ
ไก่
ปล่อยไก่ใส่
ไก่ด้วย
ไม่ไปนะพี่เพชร
บอกให้ย่าทำให้นั่น
หอมแก้มกันหอมแก้มกัน
บ๊ายบายโชคดีนะ
เอาหมูละ
เออดีนะ
เอายังไม่ได้หอมเหมือนกันหอมเหมือนกันหอมเหมือนกัน
วิ่งเร็วเกิน
ไม่
อันนี้ไม่ได้สวย
ไม่
โอ้ย